เพื่อนเพื่อนมอลลี่ซื้อหม้อใหม่อีกแล้ว นี่ จะต้มก๋วยเตี๋ยวพวง อันนี้ซื้อใหม่เพราะว่ามันไม่มีที่ยืดยาวๆเวลาใส่กระเป๋ามันลำบากนิดนึงมันจะ แทงนู่นแทงนี่ ก็เลยซื้อหม้อใหม่แบบว่า เล็กๆน่ารักไม่ต้องมีที่จับยื่นๆมา ก็ทำเหมือนกันเลยปรับ1 2แบบนี้เหมือนกันใช้ง่ายๆพยายามเลือกที่แบบใช้ง่ายๆ แค่ปรับปิดปิดร้อนกลางร้อนมากอย่างนี้นี่ แป๊บเดียวร้อนเลยเหมือนกันทุกอย่าง เหมือนกันทุกอย่างแต่ไม่มีตรงนั้นของไอ้นั้นไว้ใช้ที่บ้าน อันนี้มาที่จะทำก๋วยเตี๋ยวพวง เย็นตาโฟนายเอกอันนี้อร่อยมากนี่ ก็จะมีเส้นเส้นเล็กนี้ให้ใช่ไหม แล้วก็มีน้ำซอสเย็นตาโฟ ผงปรุงรส แล้วก็กระเทียมเจียว แล้วเราก็จะเพิ่มลูกชิ้น หมูดี แล้วก็ไข่พะโล้เหมือนเดิม ต้องมีไข่เพิ่มโปรตีน น้ำเดือดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ซอสปรุงรสกับเย็นตาโฟก่อนนะ เดือดแล้วใส่น้ำซอสก่อนใส่น้ำซอส โอ้ยถ่ายไปจับอยู่คนเดียว มีแต่คนช่วยกิน นี่ สีแดงแล้วนะ อันนี้ซอสเจ้านี่อร่อยมากเผ็ดๆ มีความแซ่บอีหลีเอาวางก่อน แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะจ๊ะผงปรุงรสอยู่ตรงนี้ ผงปรุงรสโอ้โหแข็งแข็งแข็ง แป๊บนึงลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นลูกชิ้น คนหน่อยคนหน่อยโอ้ยติดเป็นแพ ติดเป็นแพติดเป็นแพ ฝาก่อนแป๊บนึง ปุ๊บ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  เย็นตาโฟที่ไหนใส่ไข่พะโล้ก็ที่นี่แหละที่นี่แหละ เราใส่ไข่พะโล้เพื่ออะไรเพื่อเพิ่มโปรตีนใช่ไหมเราก็ต้องการไข่ที่แบบมีความเป็นแบบ ปรุงรสนิดนึง เส้นเล็กเลยเส้นเล็กเลยนี่ แค่ห่อเดียวเนี่ย วันนี้จะกินเบาๆสุกแล้วเพื่อนๆเสียดายถ้ามีผักโรยๆหน่อย นี่ หอมเชียร์นี่เย็นตาโฟเนี่ย สรุปมาโชว์หม้อใหม่แล้วจ้าทุกคน สวยงามจ้า นี่เลขสองชั้นเล็กน่ารักกำลังกินแบบไม่เยอะมาก ห่อหนึ่งนะ แบ่งกับพี่เป้สองคน อร่อยมากทุกคน